เรื่องของสาธยายพระไตรปิฎก สาธยายคำสอนขององค์พระศาสดา 86 พระธรรมขันธ์ คัมภีร์ทุกเล่ม บันทึกคำสอนขององค์พระศาสดา เราพระศาสดาบันทึกเอาไว้ เป็นบ่อเกิดแห่งพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวถึงระเบียบวินัยของสงฆ์ของภิกษุณี เรื่องที่สอง ว่าด้วยพระธรรมเทศนา เรื่องที่สองในพระวินัยปิฎก ซึ่งเรียกว่า ภิกษุณีวิภังค์ เป็นข้อห้าม เป็นข้อวินัย และหมวดอื่นๆ และเรื่องที่ห้า เรียกว่าบุตรกนิกาย ว่าด้วยพระสูตร และเป็นเรื่องธรรมคำหนึ่ง ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์ก็จะเดินทางมาถึง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ลา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา
รีวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น มีความซาบซึ้งในเมตตาจิต ของพระเดชพระคุณท่านดร.พระเทพกิติรังสี ท่านเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีสาธยายพระไตรปิฎก ขอนแก่นในวันนี้ ก่อนอื่นดิฉันขอ อนุญาตรายงานความเป็นมาของโครงการพอสังเขปดังนี้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมษายน 2556 กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับคณะสงฆ์และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด จัดกิจกรรมการสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายพระราชกุศล และเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนจากพระไตรปิฎก ได้อ่านพระไตรปิฎกในรูปแบบของภาษาบาลี อันเป็นพื้นฐานต่อการเรียนรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา สามารถนำไปปรับใช้หลักธรรม ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ ซึ่งในปีนี้ได้กำหนดจัดโครงการในเทศกาลมาฆบูชา ในระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2556 รวมระยะเวลา 3 วัน กลุ่มเป้าหมายคือ พระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษา ผู้ปฏิบัติธรรมจากชุมชนโนนทัน สถานศึกษาคลินิกคุณธรรม วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 กรมทหารราบที่ 8 และพุทธศาสนิกชนที่สนใจวันละประมาณ 300 คน โดยแบ่งการสาธยายออกเป็น 2 ภาค คือภาคเช้าและภาคบ่าย ประกอบการ ปฏิบัติธรรมทุกวัน คณะวิทยากรได้รับความเมตตาจาก
เจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจ ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา ในวาระอันเป็นสุภมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระราชกุศล ด้วยการจัดพิธีสาธยายพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ และขอถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสอันเป็นมงคลสมัย เนื่องในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ โปรดอภิบาล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สิ่งจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำฤทธิ์ ดังพระราชหฤทัยปรารถนา เป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบจิรัตติกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภ
ปัญจสตา นิทเวสังวัชรสหัสสานิติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ มาคะมาสัสสะ เตวีสติมังทินังวาระเสนะปนะ พระพุทธศาสนายุการนับจำเดินแต่วัน อันเป็นที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น มีใจความอันท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับและรับรู้ด้วยประการฉะ
โชคดีที่เราทั้งหลายได้เกิดมาเป็นคนไทยมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย บัดนี้ให้พี่น้องกัลยาณสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
พระพุทธเจ้าซึ่งมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แบ่งออกเป็น3หมวด หมวดที่1เรียกว่าวินัยปิฎก หมวดที่2เรียกว่าพระสุตตันตปิฎก หมวดที่3เรียกว่าพระอภิธรรมปิฎก เรามาอ่านมาสาธยาย โดยความหมายทั้ง3นี้พระพุทธเจ้าโดยภาพรวม เพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาสาธุการการที่ท่านทั้งหลายได้สาธยายคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่เพียงอักษรเดียวเท่านั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ด้วยเดชอำนาจแห่งคุณพระศรีและพุทธบริษัททั้งหลายชาวบ้านโนนทัน และทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ที่วัดโพนนทันให้เจริญรุ่งเรืองและขออนุโมทนาสาธุการ กับพระสงฆ์สามเณรที่วัดโพนนทัน โดยการนำของดร.พระครูภาวนาโพธิคุณ
ถายักสันนิสินนังกาจปนโวอันตรากถาวิปกตาติเอวังอุตเตเตภิกขุภควันตังเอตถโวจุงอิชัยยาตโนตุเม โกเพนิวาสปฏิสังยุตตังธัมมิงกทังโสตุติเอตัสสะภะคะวากาลวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธโลเกอุตปาทิอิโตโสภิกขเว เอกติโสกะโพยังสิทธิงภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธโลกิเสกะเปเวสภูภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธโลเก อิมาสมิงเยวะโค ภิกขเวภัตตกะเปกะ